อย่าลืม ซับตะไคร้ ไลค์ แชร์
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำนายดวงของวันที่ 11 ตุลาคมนะคะ 2564 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะคนวันอาทิตย์นะคะมีเรื่องของการทำบุญให้ทานนะคะช่วงนี้นะมีสตังค์ดีนะคะหรือว่ามีคนเอาสตังค์มาให้ใช้ก็เป็นได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับการดูแลคนในครอบครัวบริวารต่างๆก็เป็นได้นะคะนะอาจจะมีเงินเข้าก็ได้นะคะนะบางคนนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะมีเรื่องการ อยากไปเที่ยวหรือว่าไปใกล้ๆได้หมดนะคะมีเรื่องของความสุขนะคะ happy ending ดีนะคะกับครอบครัวพร้อมหน้าดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษโควาทิตย์1ใบ ช่วงนี้อาจมีฝันนะคะที่แม่นยำหรือว่ามีลางบอกเหตุที่แม่นยำแต่ว่าก็มีเรื่องแอบกังวลในใจนะบางคนนะถ้าไม่ใช่ฝันนะคะก็ประมาณนี้นะ แต่ดูแล้วไม่มีอะไรนะคะ อาจจะคิดมากไปเอง คนวันจันทร์3ใบนะคะ ใบแรกเป็น Temperance นะคะ ใบที่2เป็น1เหรียญนะ และ9เหรียญนะคะคนวันจันทร์น่ะไพ่ดีมากเลยวันเนี้ย เขาบอกว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะโยกย้ายนะคะอาจจะเป็นเรื่องของบ้านช่องที่อยู่การงานนะคะแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะคะบางคนก็คือปรับเปลี่ยนมุมบ้านก็ได้นะถ้าไม่ได้โยกย้ายอะไรไปไกลนะคะอาจจะเปลี่ยน หันหัวนอนไปทางทิศใดทิศหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเปลี่ยนการตกแต่งบ้านก็ได้นะคะแล้วก็มีเรื่องของโชคลาภเงินทองเข้ามาความอุดมสมบูรณ์มั่งมีนะคะค่อนข้างดีในวันนี้ขอไพ่ทักพิเศษเลยแล้วกัน เขาบอกว่ามีเรื่องของการมองการไกลนะคะรอข่าวจากทางไกลหรือว่ามีแผนที่จะเดินทางนะคะอาจจะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็คือจะมีข่าวดีนะคะหรือว่ามีความมั่นคงดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะนะ ต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารมี ราชินีถือถ้วยนะคะมี4ถ้วยนะคะ มี8ถ้วยนะคะคนวันอังคารมีเรื่องของความ ทรงๆนะไม่แย่ไปกว่านี้นะคะมีความอุดมสมบูรณ์ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะนะมีความเรียกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะในช่วงนี้นะคะแล้วก็มีเมตตามากๆเลยนะคะมีลักษณะความเป็นผู้ดูแลผู้อื่นได้นะคะแล้วก็ในส่วนของ4ถ้วยนะคุณรู้สึกตอนนี้นะคะมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ดังหวังสักเท่าไหร่หรือว่าคาดหวังไปเยอะแต่ว่าเราได้มาไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะมีความผิดหวังใดๆเกิดขึ้นได้นะคะต้อง ทำใจนิดนึงนะคะบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดไว้เสมอไปนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษดีกว่า เดินทางแน่ๆค่ะจะไปไหนไม่รู้แหละใกล้ๆเนาะแต่คุณอาจจะต้องเดินทางนะคะนะ ต่อไปคนวันพุธบ้างนะคะ คนวันพุธ The Moon นะคะ Devil นะคะ และ8ดาบวันพุธวันนี้ทำไมมี8ดาบอ่ะ <laughs> วันพุธนะคะช่วงนี้มีเรื่องของความฝันหรือว่า ลางบอกเหตุนะคะนะหรือว่าอาจจะ อีกในหนึ่งก็คือคุณมีความวิตกกังวลค่อนข้างสูงมีความวิตกกังวลที่มันมากเกินไปเครียดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมีเดวิลเข้ามาต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะนะหรือเรื่องของเวรกรรมนะคะเข้ามานะคะในช่วงนี้คุณต้องไม่ปล่อยให้ด้านมืดของตัวเองนั้นมันชดช่วงนะคะต้องพยายามระงับมันให้ได้นะคะมีดาบอย่างนี้นะคะก็คือไม่ค่อยสบายแหละนะไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยสบายกายเท่าไหร่นะคะบางคนติดพันธนาการใดๆนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง เดี๋ยวก็หลุดแล้วค่ะพันธนาการนี้นะเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะหลุดเดี๋ยวมันก็จะสบายขึ้นฟรีขึ้นนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสนะคะ ได้2เหรียญนะคะ Tower นะคะ และEmperor นะคะเขาบอกคนวันพฤหัสนะช่วงนี้การเงินนะคะก็ยังมีเงินเข้าอยู่เงินยังไหลหมุนเวียนได้ดีนะคะถึงแม้แบบว่ามันจะเข้ามาแล้วมันก็จะออกไปง่ายๆนะคะอาจมีเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะคะนะแล้วก็ อาจจะมีเรื่องของการต่างประเทศดีผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะหรือผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือดีนะคะ ตรงนี้ก็ ระวังเรื่องของการปุบปับฉับพลันนิดนึงแต่ว่ามันอาจจะเป็นในเชิงที่แบบว่าคุณได้เงินแบบปุบปับฉับพลันก็ได้นะคะหรือคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบปุบปับฉับพลันก็ได้นะคะอย่าเพิ่งคิดร้ายนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบ เนี่ยนะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะนะ การงานดีการเงินเด่นนะคะบอกเลยอ่ะต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์ คนวันศุกร์มีสเตรงนะคะ เด็กถือเหรียญ และ The Star นะคะ คนวันศุกร์นี่คือเขาบอกว่าวันที่ 11 นี้อาจจะหรือที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะนะถ้ายังไม่เหนื่อยก็จะเหนื่อยวันที่ 11 นี้แหละนะคะแต่ว่าดีค่ะเหนื่อยแล้วดีได้เงินนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและมีความสมหวังเกิดขึ้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบค่ะ นะคะเรื่องการสอบนะการ เรียกอะไรการสอบหน้าที่ตำแหน่งการงานดีนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของกฎหมายนะคะตัวบทกฎหมายหรือผู้ที่มีอำนาจทางกฎหมายต้องระวังนิดหนึ่งนะคะนะหรืออาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้นะคะเขาอาจจะไม่ได้มาทำอะไรเราหรอกแต่ว่าอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นิดหนึ่งนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ หนึ่งดาบมาแล้วนะคะ7เหรียญนะคะ และ2ไม้เท้านะคะ คนวันเสาร์เขาบอกว่าสถานการณ์ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะคะหรือว่าก่อนหน้านี้ได้คลี่คลายแล้วนะมันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะนะแล้วก็ในส่วนของ7เหรียญเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะคุณทำอะไรไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะได้ผลตอบแทนที่งอกเงยแน่นอนในไม่ช้านะคะมันอาจจะยังไม่เห็นผลวันนี้หรอกแต่อนาคตมันได้แน่นอนนะคะนะแล้วก็ในส่วนของใบถัดมานะคะเป็น2ไม้เท้าอย่างนี้นะคะจะมีข่าวจากต่างประเทศคนทางไกลนะคะหรือว่างานนะคะ มีข่าวเข้ามาให้ได้ชื่นใจหรือว่าให้คุณนะคะนะการงานค่อนข้างดีค่ะคนที่มองหางานอยู่รองานอยู่นะคะอาจจะได้รับข่าวดีนะคะนะอาจจะเป็นงานที่มันต่างถิ่นต่างแดนหน่อยนะคุณนะถ้าอย่างนี้นะคะอาจจะไกลบ้านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอไพ่ทักพิเศษ ไพ่บอกทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะผลทุกอย่างที่คุณรอคอยมันจะออกมาเร็วๆนี้แล้วนะมันจะเปิดเผยออกมาแล้วนะคะไพ่ออกดีอย่างนี้ก็ทายว่าดีแหละค่ะนะคะผลน่าจะออกมาเป็นดีเชิงบวกอยู่แล้วนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคนทั้ง7วันเกิดนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่11ที่ง่ายดายและสวยงามนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ